เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาแนะนำรถหนึ่งคันน่าใช้ที่ลงเมื่อคืนที่ถ่ายให้ดูนะครับว่าเอ๊ะ A200 ทำไมมันมองไม่ชัดเลยตอนกลางคืนเอาล่ะจัดตอนกลางวันให้แล้วละกันนี่ A200 ตัวนี้ไปดูสภาพโดยรวมทั้งหมดเลขไมล์เท่าไหร่ไปดูกันครับ นี่เลย Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic นะครับบอกเลยว่าเป็นตัว Facelift แล้วด้วยแล้วเลขไมล์บอกเลยว่าหลักร้อยนะจ๊ะโอเค ต้องบอกว่า หลักร้อยนี่ ได้เห็นแล้วตกใจแน่นอนนะครับโอเค อย่างแรกที่เห็นเตะตาเลยอย่างแรกคือกระจังหน้ามาแบบ Star Pattern อย่างนี้นะครับมีเป็นร้อยร้อยร้อยดวงเลยเห็นไหมดวงดาวนี่มีเป็นร้อยร้อยดวงเลยครับว่า Star Pattern แล้วก็นี่ไฟหน้าแบบดีไซน์แบบใหม่เหมือนเขากวางอ่ะผมว่าแบบนี้ก็หล่อเท่นะ นี่หน้าน้องดุมากเลยหน้าเนี้ยไฟเนี้ยแล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนแบบใหม่เป็น facelift แล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าแบบนี้ มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะรถเป็นสีดำจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะเอาล่ะเอามองบอกว่าเป็น facelift แล้วกัน อย่างที่สองคือสังนี่อย่างด้านบนคือ power dome ตรงนี้เส้นนี้มีมาให้แล้วนะครับ เป็น power เสา power dome นะครับบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้กล้ามโตแน่นอน แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเปลี่ยนจากสีทำแต่ล้อเดิมจากเดิมเนี่ยล้อที่ล้อเป็นล้อ 19 เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมเป็นสีเทาเทาเข้มๆดำๆเนาะตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำให้เลยแล้วบอกเลยว่าสวยเท่ดุดันลงตัวมากนะครับ แล้วก็อย่างที่อย่างไออย่างฝาท้ายไอฝั่งท้ายดีกว่า อย่างเยอะจังวันนี้ โอเค นี่ไฟท้ายอย่างที่สอง นี่ จากที่ว่ามันจะเป็นเหมือนตัว Y เนาะตรงนี้ก็เล่นเป็นเส้นตรงมาแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วก็ข้างล่างมี diffuser มาให้นะครับ แต่อุ้ยแต่เหมือนใช้ได้จริงนะ ดูดิ การจัดเรียงอากาศตรงนี้มันไม่ได้เป็นช่องหลอกนะ เหมือนใช้ได้จริงด้วยแหละ โอเค มา แล้วก็ภายใน อย่างเดิมอย่างที่เปลี่ยนก็คือข้างหลังเนี่ยแต่บอกแล้วข้างหลังไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่ที่เปลี่ยนคือด้านหน้า นะครับ นี่ วึบมาดูพร้อมกันเลยเลขไมล์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ คือถ้าดูเผินๆเนี่ยมันมองไม่ออกแล้วว่ามันมีอะไรเปลี่ยนบ้าง แต่ถ้าสังเกตคืออันนี้เลยคือเห็นเตะตาเลยคือพวงมาลัยเป็นก้านแมงปอแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นสามก้านแมงปอท้ายตัดแบบนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่า ใช้ตั้งแต่ พี่ตัวใหญ่เขาก็ใช้กันแล้วนะ คือเอาง่ายมาพวงมาลัย multifunction เนี่ย เอาตั้งแต่ตัวเล็กตัวใหญ่มีทุกรู้สึกว่ามันจะเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ที่มันไม่มีก็คือไอตัวหมุนๆตรงเนี้ยไอ Drive Select ตัวเนี้ยมันจะไม่มีให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าใช้ตั้งแต่ตัวเล็กยันรุ่นพี่เลยนะไอก้านแมงปอเนี่ย แต่ถามว่า สวยไหมก็สวยอยู่ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน ไอ้นี่ความคิดส่วนตัวผมนะ ผมว่ารู้สึกมันดูหรูมากขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้แป้นตรง touchpad ตัวนี้ที่มันเป็นเหมือน BB เนี่ยเหมือนไอ้โทรศัพท์ BB สมัยก่อนที่เราใช้กันนะเนาะ อันนี้ก็รู้สึกว่า มันต้องเฉียงนิดนึง แต่ไม่เป็นไรการปรับตัวไม่ยากสำหรับคนจะใช้รถนะครับ โอเค แล้วที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่ผมถ้าจำไม่ผิดนะ ไอตัว A200 ของคันเก่าเนี่ย จะไม่มี Paddle Shift มาให้ แต่คันนี้มีมาให้เพิ่มเติม แล้วก็ไอตัวนี้จะโดนตัด ไอตัวนี้จะโดนตัดออกไปจาก Center Commander ไอตัว Touchpad ตัวเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นช่องวางของ แต่สามารถ touch screen ได้เหมือนกันนะครับ ก็ยัง touch screen ได้อยู่เนาะ แล้วเพิ่มเติมขึ้นมาอีกตรงนึงเลยที่ A200 ตัวก่อนหน้าไม่มีก็คือ power charger ตัวนี้ power ไอ wireless charger ตัวนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับ แล้วก็ นี่ตัวนี้ก็จะมีเหมือนเดิมเลย USB Type C ให้ 2 ช่องแล้วก็ด้านหน้าอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็น 3 นะครับ นี่แต่ เธอได้ใส่ panoramic sunroof บานโตๆมาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ Memory Seat สองเบาะด้านหน้านะครับสามตำแหน่งด้วยนะครับ เป็น Memory Seat 3 จุดให้นะครับ พร้อมเบาะคู่หน้า ต้องพร้อมเบาะคู่หน้าคู่หน้าคือเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Seat ให้นะครับ โอเค แล้วก็จอ MBUX ทุกอย่าง frame rate โดนแก้ไขปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าไอตัวนี้เนี่ยมันแก้ไขเรื่อง graphic design นะครับ นี่ไมล์164กิโลรู้สึกว่าจะโดนแก้ปรับแก้เรื่อง graphic design นิดหน่อย แต่ถามว่า frame rate ลื่นเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมลองสกิดให้ดูนิดนึงนะกันว่าลื่นยังไงนะครับ โอเค มา นี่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 เฮ้ยเดี๋ยวผมชอบอันนี้แหละ มันดูแนวสปอร์ต แนวพวก electro อะ electro ก็คือจะเป็นพวกอารมณ์ ถ้าให้นึก feel ถ้าเป็นเพลงก็จะอารมณ์เหมือน EDM มาตรงเนี้ย สมมุติเพลงขึ้นดังขึ้นก็จะเห็นนะ เห็นนะ โอเค เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วกันนะครับ แล้ว frame rate แต่ frame rate ของจอเบนซ์เนี่ยก็คือ ไหลลื่น ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร จะพูดว่ามันไม่มีสะดุดเลยก็ นะ ก็ใช่อ่ะ คือความรู้สึกว่ามันเล่นได้ถึงไอจอตัวนี้มันใช้ได้ถึงหกมันให้ความลื่นเท่ากับ 60 เฟรมเหมือนโทรศัพท์เราอะให้ความเป็น 60 frame rate แล้วก็จอเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นไอถ้ามองจากสายตารู้สึกว่าจะเป็นจอ Full HD ด้วยนะ ดูดิ ใครที่อยู่ในวงการไอทีหรือว่าเล่นโทรศัพท์บ่อยๆ เนี่ย ก็อาจจะเข้าใจคำพูดผมเนาะแต่ทีนี้คือถ้าให้เทียบเรื่องจอในราคา rate ไอ rate นี้นะ ผมจะให้เป็น พวก ซัมซุงตัวหมื่นหมื่นกลางหมื่นต้นแล้วกันช่วงๆนั้นเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันลักษณะ feel นั้นนะครับเนาะแล้วก็ความชัดนี่คือให้ feel นั้นเหมือนกันเราเป็นจอรู้สึกว่ามันจะเป็นจอ AMOLED หรือเปล่านะครับ หรือเปล่านะ ต้องบอกว่าหรือเปล่าหรือเปล่า โอเค แต่ สวยว่ะ แต่ลื่นลื่นลื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยลื่น ไม่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตัดไม่มีก็คือลื่นตามนิ้วเลยสกิดก็ลื่นตามนิ้วเลยนะครับ แล้วก็ดู ambient light คือคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ambient light เนี่ยจัดหนักจัดเต็มขนาดว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ Mercedes-Benz ด้วยนะ แต่ให้ Ambient Light มาถึง 64 เฉดสีเหมือนรุ่นพี่ไม่ได้โดนตัดออกมาเลยนี่อันนี้เจ้าของเดิมตัดมาอยู่ที่ 16 นะครับอ่ะ 64 เฉดสีอ่ะผมเอาสีเดิมคือ 16 แล้วกันนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมีเหมือนกันหมดแต่กราฟิกการดีไซน์การวางอะไรเงี้ยโดนเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แต่โดนเปลี่ยนถามว่าเปลี่ยนเยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับ น่าใช้เหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าไอ้คันนี้สวยมากขึ้นก็คือมันจะมีอย่างที่เพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ยคือเห็นชัดๆเลยคือ power dome เห็นบ้าเสาตรงเนี้ยสันตรงเนี้ยเห็นได้ไหมตรงนี้ติวนิ้วที่ผมชี้เนี่ยสองเส้นเนี่ยบ่งบอกถึงว่ารถกล้ามโต แต่คำว่า power dome ของเบนซ์เนี่ยเขาบอกว่าจัดเรียงอากาศดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่เขาบอกว่าจัดเรียงอากาศของไอ้ลมด้านหน้าที่ปะทะตัวรถได้ดีมากขึ้น แล้วก็อาจจะเงียบบ้างมากขึ้นนิดนึง อันนี้สำหรับอันนี้ที่ผมฟังมาถ้าจำไม่ผิดต้องถ้าผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค นี่ซับโทุกอย่างมีมาให้เหมือนเดิม Jet Air Turbine มีมาให้ เอ้ย ช่อง Air Jet Turbine เออผมพูดรัวนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วย เป็นช่วงนี้ตากฝนบ่อยไม่ค่อยสบายลิ้นแข็งๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค สภาพโดยรวมทั้งหมดว่าดีดีแล้วแต่ทีนี้ที่เมื่อคือไอคลิปเมื่อวานเนี่ยที่ผมลงไปเนี่ยมันยังผมยังไม่ได้นี่ เปิดห้องเครื่องให้ทุกคนชมนะ เดี๋ยวนะขอหาก่อน หาไม่เจอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจอละมาทีนี้มาดูสภาพห้องเครื่องมั่ง ว่าเป็นยังไงมันรถใหม่ 164 กิโลจริงไหมนะครับ นี่ 164 กิโลจริงไหม มาดูพร้อมกัน ตื้อของแท้เขาไม่พูดเยอะ <laughs> โอเค นี่ รถใหม่รถคันนี้บอกเลยว่า 164 กิโล มันเป็นอย่างนี้แหละสภาพทุกอย่างมันก็จะใหม่ๆเอียบๆต้องบอกเลยว่าสภาพคันนี้ล้างจอด cleaning ไม่ต้องนะครับ สภาพล้างจอด cleaning แบบว่า ถ้า cleaning ใหญ่พวกขัดเคลือบอันนี้ไม่ต้องเลย สภาพล้างและจอดเลยนะครับ สามารถเอาไปล้างแล้วก็อันนี้คือพูดง่ายๆสำหรับในนี้ของผมนะ ก็คือล้างแล้วก็จอดได้เลย ไม่ต้อง cleaning หรือว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับดูดิรถปี 23 มันช่างใหม่เยี่ยงนี้ คือรถมือสองครับ รถมือสองแต่สภาพรถป้ายแดงเนี่ยมีที่ไหนมีที่ 4 King Luxury Car ที่เดียวนะครับ นี่เลย ตัวนี้มาดูฝาท้ายด้านหลังบ้างเป็นยังไงโอ้เอาลืม มันไม่ใช่เปิดไฟ มันไม่ใช่เปิดไฟฟ้าผมลืมขอโทษทีครับ <laughs> เขินเลย อ่ะ นี่ครับฝาท้ายไฟฟ้าถุงก๊อฟผมว่าน่าได้ ถ้าพับตรงนี้ตรงกลางไปเนี่ย ตรงกลางเนี่ยผมว่าสอดถุงก๊อฟได้นะ เออนี่ชุดปะยางในช่องทองต่างเมียมีมาให้ครบนะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่ได้แนะนำรถเข้าใหม่น่าใช้กันดีกว่านะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว เห็นอะไรไหม นี่มี blind spot มาให้ นี่ blind spot assist มีมาให้นะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกัน หากลูกค้าคนไหนสนใจ Mercedes-Benz A200 ตัว Facelift รถปี 23 รถไมล์แค่ 164 กิโลเนี่ย ติดต่อใจได้ที่เบอร์ 061 525 3915 นะครับ หรือว่าจะมาดูตัวรถเป็นๆได้ที่นี่เลย 4 King Luxury Car อยู่เส้นเกษตรนะไม่มีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก B5 เท่านั้นนะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย